สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสองคนสิมาเว้าถึงเรื่องประเด็นที่ว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาไลฟ์สดชี้แจงประเด็นไม่ได้กดดันยูกิแล้วก็บอกว่าพร้อมคืนสัญญา ถ้าบอกว่ามาอยู่ค่ายไหแล้วเป็นซึมเศร้าเนี่ย
อืม
ฝากถึงแม่ๆทุกคนเลยนะว่าเออพร้อมคืนสัญญา
ค่ะ
มันเกิดอีหยังขึ้นกะ หลายๆคนทราบอยู่ว่าช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาน้องยูกิมีการออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงประเด็นที่บอกว่าหนูเนี่ยโดนกดดันมาสองปีซึมเศร้าเป็นแพนิค
อืม
แล้วคนก็บอกว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยนี่กดดันน้องบอผลักดันตาทั่งอีกคนหนึ่งบอจังเสีย
ค่ะ อืม
เพิ่นได้ออกมาชี้แจงชัดค่ะพี่น้องเป็นไลฟ์สด เพราะว่าอ่ะ
ที่ ที่ยาวมากเนาะแล้วก็พูด
ยาวอันนี้ก็คือเราตัดมาแค่ประมาณหกนาที
หลายเรื่องมาก ค่ะ
เออพี่น้อง เป็นอาจารย์ประจักษ์ชัยบอกเองเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เพิ่นได้มีการโพสต์บอกว่าวันนี้เวลาจุดๆก็คือจะออกมาชี้แจงมีเรื่องราวจะพูด
อืม
และหลังจากนั้นผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะ พูดถึงประเด็นที่ทุกคนกำลังจับตามอง เพราะว่าช่วงที่มีปัญหาแรกๆนะ
ค่ะ
อาจารย์ประจักษ์ชัยยังไม่เคลื่อนไหวนะ
อืม ยังยังยังไม่ออกมาโพสต์ยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่ยังไม่พูดอ่า เพราะว่าคนกับโจมตีไปหาอาจารย์ประจักษ์ชัยหลายว่า
ค่ะ
กดดันน้องเกินไปไหมป่อนงานผู้เดียวบอ
อืม
เพิ่นก็บอกชัดๆเลยว่า เออ ทุกมันต้องมีเบอร์เลี้ยงค่าย
อืม
เออ ในประเด็นเนาะ เพราะว่าค่ายเพิ่นก็เป็นค่ายที่ ใหญ่คือกันคันว่ามีเบอร์เลี้ยงค่ายนี่ก็อยู่บ่ได้
ใหญ่จริงๆสำหรับไหทองคำเนาะแล้วทีนี้ก็อาจารย์ก็คือออกมาพูดเลยในเรื่องราวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดคลิป
อ่า เปิดคลิปให้พี่น้องฟังจากปากอาจารย์ประจักษ์ชัยเลยค่ะว่า
ค่ะ อืม
เพิ่นเว้าอีหยังแล้วมันจะมีบางช่วงที่บอกว่า เออ ถ้าอย่างนั้นก็พร้อมคืนสัญญายูกินะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม พี่น้องคะอันนี้มาฟังเลย อันนี้เป็นช่วงแรกอ่ะเป็นช่วงแรกที่อาจารย์เพิ่นได้ออกมาพูดนะคะ
อ่า ค่ะ
อ่า
ใครมีปั้นได้ลูกลูกสองคนแต่ยังเรียนหนังสือมาเก่งซ้ำกันเนาะ
อืม
อ่ะ มันจะเก่งเท่ากันยังไง คนหนึ่งเก่งคนละเรื่อง คนหนึ่งเก่งแสดง คนหนึ่งเก่ง acting คนหนึ่งเก่งร้องอ่ะคนหนึ่งเก่งฟิสิกส์คนหนึ่งเก่งชีวะ ขนาดแฝดสองคนข้านตามกันมาพอถึงนาทีมันก็ยังมองได้เก่งซ้ำกัน ยูกิก็เป็นหมอลำสายนางเอกสายหมอลำสวยอ่ะถ้ามันจะเต้นเด้งเด้ามากไป กลัวมันจะทับร่องพี่ลำไย มันก็เหมือนร่องเดียวกัน แล้วก็กำลังฉีก แล้วก็กำลังฉีก ดูว่าไอ้ตรงนี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ว่าถึงเรื่องที่ว่าเปรียบเทียบเนาะ
ต้องหานี่
แม่ค่ะ
ค่ะ
อย่ามาอย่ามาโทษผมนะ ว่าผมไปกดดันหรือค่ายไปกดดันหรือ พอมีคนมาเปรียบเทียบกับพี่ลำไยลำไยก็รักน้องดีเนี่ยครับ ก็เสร็จภาพก็ก็ก็รักน้องดีนะ ไม่ได้ไป กดดันหรือว่าไปแข่งอะไรกับน้องนะหรือว่าไม่ได้มาแกล้งกันซีนอะไรน้องนะก็ส่งกันตลอดนะเห็นไหมครับ อ่า แม่นไหมครับ แล้วก็ส่งกันตลอด เจองานที่ไหนเราก็ดูแลก็ถ่ายรูปกันกินข้าวกันตลอด พวกคุณไม่รู้เนี่ย อืม พวกข้างนอกไม่รู้ อืม ก็มาใส่ไฟ ก็มาเปรียบเทียบเปรียบเปยกันใช่ค่ะเขาถูกกดดันตั้งแต่อยู่ หมอลำแล้วค่ะน้องเก่งในสายตาของใครเขาก็ไม่ชอบไม่มา คนรักมีเยอะอาจารย์พูดถูกอยู่แล้วตรงประเด็นอ่าน้องเป้บรรพตไหทองคำสู้ต่อไปน้องทำเพลงมานะ ทองใหม่บอกว่าอาจารย์ดีที่สุดแล้วไม่ได้เป็นที่ไหทองคำหรอกอ่าถ้าเป็นที่ไหทองคำเนี่ย ผมนี่ยอมเลยนะจะบอกให้บอกแม่ตุ้มแล้วพ่ออุ้มด้วยนะนะทุกคนด้วยแม่แม่ทุกคนนะถ้าคิดว่าอยู่ไหทองคำแล้วมันจะซึมเศร้าไปข้างหน้าเนี่ย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะผมจะบอกเลยอ่าจุดไว้ก่อนก็ได้อ่า อย่ามาโทษผมนะผมให้ดีทุกคนนะผมทำให้ทุกคนนี่มี happy มากเลยนะทำเพลงให้สี่เพลงอ่าดังไม่ดังผมไม่รู้มันหน้าที่ผมชุดเชิ้ตอ่าผมตัดให้อย่างดีเลยนะอ่าผมผมไม่ได้นี่นะ ผมลงทุนแต่ละอย่างเนี่ยผมไม่ได้ทำขี้กากให้ด้วยนะค่ายไหทองคำทำไมปั้นปั้นปั้นแต่ลำไยปั้นยูกิไม่ดังเท่าลำไยอ้าว ลำไยมันอยู่กันมาแปดปีจนว่าเขาหูว่านิสัยใจข้อละลายพฤติกรรมแล้วยังละลายพฤติกรรมพ่อแม่อีกอ่าพ่อแม่เป็นยังไงวุ่นวายบอเยอะบออ่า สงสัย หาหม่องไม้ลงได้แล้วมั้ง กับว่าหูข้าสิไปหม่องไม้หม่องใดก็บ่ได้ว่ายินดีเมิดอืมยินดีเมิดถ้าลูกเต้าสิไปหม่องหันหม่องนี้ว่าแต่
อ่
อ่
มัน
ไม่ได้ลงมาป่วย
า
า
ตอน
ก็
นี่ค่ะ
อยู่ที่ไหทองคำ
คือเป็นเรื่องที่บอกว่าการเปรียบเทียบเนาะตอนนี้บอกก่อนว่าเออลูกเกิดมาเป็นคนข้านตามกันมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังบ่คือกันอาจสิมาว่าค่ายไหเนี่ยว่าเป็นต้นเหตุแต่ค่ายไหจากข่อยเนี่ยอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยพร้อมที่จะหยุดไว้ก่อนนะสำหรับยูกิ
แมน อืม
ฝากถึงพ่อตุ้มแม่อุ้มด้วยว่าสามารถหยุดไว้ได้
อืม ค่ะ
มันจะมีคลิปต่อแบบนี้พี่น้อง
แล้วทีนี้จะเป็นคลิปประโยคสำคัญเลยค่ะสำหรับอาจารย์ประจักษ์ชัยออกมาพูด
อ่า ค่ะ แมนค่ะก็ได้ออกมาเว้า
เหมือนเดิมค่ะ อ่าเปิดเสียง
นะ
สักครู่นะคะ
พี่น้อง อันนี้ก็ได้บอกถึงเรื่องต่อมา
สามเดือน นะ
ในการที่ว่ากดดันน้องบอ
เดือนกุมภามีนาพฤษภามิถุนา
อืม
เพิ่งได้ ปีกับสามเดือน เอาอย่างเงี้ยหนึ่งปีกับสามเดือน นะครับยังไม่ถึงสองปีนะ ฉะนั้นอย่ามาบอกว่ามาอยู่ไหทองคำแล้วเป็นโรคซึมเศร้านะ อ่าอย่ามาอย่ามากล่าวหาว่าไหทองคำมากดดันนะ จะดังไม่ดังมันอยู่ที่ตัวเขานะเขาดังมาตั้งแต่อายุเก้าขวบแล้วเขาไปร้องอ่ะอ่าเขาไปร้องอยู่รายการซุปเปอร์เทนอ่ะเขาไปรายการไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร เขาไปอยู่หมอลำมาสี่ปีเขาดังมา ในระดับของเขาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเขาดังในแบบของเขานะทุกคนนะ จะดังมากดังน้อยผมไม่รู้เอาไหนเป็นเกณฑ์วัดอ่ะเอาสหประชาชาติมาวัดไหนเออแล้วความนิยมของไหนมาวัดนะครับฉะนั้นเขาก็ดังในโลกของเขายูกิ ไม่อยากให้มาเปรียบเทียบกันแล้วจะบอกว่ายูกิจะบอกว่าพอมาอยู่ไห เลยหนูเลยเครียดสมมติอ่ะหรือพอมาอยู่นี่ไหแล้วคนมากดดันว่ามาเปรียบเทียบกับพี่ลำไย หนูเลยกดดันสมมติอ่ะเลยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคแพ้นิด อีหยัง คือว่าเป็นมาสองปีแล้วแต่ก่อนไม่ได้อยู่ที่ไหทองคำนะนับไปอีกหกเดือนเอ้ยอีกเกือบครึ่งปีอ่ะเก้าเดือนก่อนนั้นอ่ะ อ่ะ แม่นบ่ล่ะ บ่ได้มาบ่ได้มาป่วยอยู่ห้องไหทองคำเด้ ถูกต้องไหมครับ เพราะว่ามาอยู่ไหได้หนึ่งปีกับสิบห้าห้าหนึ่งปีกับสามเดือน นะทุกคนเนี่ย ให้เข้าใจเปลี่ยนมีตรงกันเนี่ย เสียงที่หายนะบ่าเนี่ย ได้ยินบ่ สวัสดีและสวัสดี อืม เสียงหายบ่เสียงหายบ่ เทคเป็นห่วงน้องก็ถึงบอกว่าการที่ไปเปรียบเทียบเนี่ยพอน้องเครียดเนี่ย พอน้องเครียดพอน้องซึมเศร้าเนี่ย อ่ะจะมาบอกว่าย้อนว่าอยู่ไหน่ะล่ะเอาถ้าถ้าถามว่าตอนนี้เขาบอกอยู่ไหนี่เศร้าวะ ถ้าเศร้านี่ข่อยก็สิคืนสัญญาให้เลย
อืม
อืม แม่นบ่ล่ะ ข่อยก็ยินดีเด้อ่า เอาอย่างเงี้ยถ้าบอกว่ามามามาซึมเศร้าเพราะมาถูกเปรียบเทียบที่ไหทองคำเนี่ยอ่า ผมก็จะคืนสัญญาให้น้องยูกิเลยนะถูกต้องไหมครับเพราะต้นเหตุไม่ได้อยู่ที่ผม อ่าไม่ได้อยู่ที่ค่ายผม อืม ไม่ได้อยู่ที่ไหทองคำว่าไปกดดันเขาหรือว่าไปเปรียบเทียบเขา นะถูกต้องนะคุณแม่นะทุกคนด้วยนะ เรียนพี่ๆสื่อมวลชนได้รับทราบทุกคนนะ
อ่า
อืม
พี่น้องชัดเจนมากๆสำหรับคำเว้าของอาจารย์ประจักษ์ชัย
ค่ะ ก็คือว่าใครได้ฟังจนจบเนาะก็จะรู้แล้วว่าอ่าในเรื่องราวความเป็นมาก็คือแกบอกแล้วล่ะว่านี่แหละถ้า
เออ
ยังไม่โอเคหรือยังไม่พร้อมก็
หยุดไว้ก่อนได้แล้วก็
หยุดไปก่อนรักษาก่อนอะไรประมาณนี้
อืมรักษาก่อนเพราะว่า
ค่ะ
มันมีช่วงหนึ่งหลังๆนี่พี่น้องเพิ่นก็เว้าว่าแบบ เออเว้าถึงเรื่องป่วยของน้อง
อืม
เออ
เขาที่จ้างล่วงหน้าว่าล่ะก็ไม่รู้ว่าจะป่วยอีกเมื่อใดเราต้องรักษาให้หายก่อนเราต้องรักษาโรคให้หายหายก่อนนะครับไม่ใช่มีไม่ไม่มีละครเรื่องไหนอยากจะมีนางเอกเป็นนางเอกที่ป่วยแล้วรอออกจากโรงพยาบาลนะครับเขาต้องรักษาให้หายก่อนนะคุณแม่เข้าใจป่ะครับ
อืมเว้าถึง บ่ว่าน้องเข้าโรงพยาบาลดู
คุณแม่ต่างๆนี่ครับ บอกว่าเขาจ้างไปคอนเสิร์ตไปแล้วสิมาอะไรบ่เนาะมากสิดมยาดมมากบ่เนาะหรือเอาถุงน้ำเกลือมานำเนาะ หรือหอมยามากินเป็นเป็นกำเนาะ มันไม่มีใครอยากจะร่วมงานกับคนป่วยนะครับเขาต้อง
อืม
อืมนี่แหละ
ชัดเจนในทุกเรื่อง เราเออกะเพิ่นก็เว้าย้ำอะไรว่าบ่ได้ป่วยนำข้อยคันป่วย
ค่ะ
คันว่าป่วยหย่อนไหทองคำคันออกไปเศร้าป่วยบอคันเศร้าป่วยพร้อมคืนสัญญา
อืม
เออพี่น้องจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้ทางค่ายไหเนาะเพิ่นก็โอ้มีประเด็นหลายเยอะแยะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้น้องยูกินำที่ว่า
ใช่ในเรื่องราวเนาะขอให้หายนั่นเองสำหรับการป่วยการเป็นโรคซึมเศร้า
อ่า แพนิคต่างๆ นานานะคะ ที่เกิดขึ้นจังใดกะฝากกับพี่สมีคอยคอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะ
ค่ะ
พี่น้องบ่มีการพาดพิงถึงบุคคลใดค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ